ครับสำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวมาดู สถานการณ์น้ำ แม่น้ำท่าจีน ตรงบริเวณสะพานอาชาสีหมอก หลังตลาดทรัพย์สิน ตัวเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ ก็ถือว่าเหลืออีกเยอะนะครับ สำหรับ ความสูงของแม่น้ำ นะครับ รอยเดิมยังเหลืออีกประมาณสัก 2 เมตรนะครับ จะเห็นว่ารอยเดิมมันเสมอกับสันเขื่อนเลยนะครับ แทบจะเท่าๆกับสันเขื่อนเลยนะครับ วันนี้ก็น่าจะหนักนะครับดูโดยรอบนะครับ อันนี้โรงพยาบาล เจ้าพระยายมราชนะครับ เดี๋ยวพาเดินขึ้นไปดูวิวบนสะพานดีกว่า วันนี้ถือว่ามาชมวิวกันแล้วกันครับน้ำเหลืออีกเยอะ นี่เป็น เครื่องสูบน้ำของ เทศบาลเมืองสุพรรณนะครับ ถือว่า ใหญ่และก็ พร้อมมาก สำหรับสู้ภัย น้ำท่วมในครั้งนี้ ไม่ใช่แค่ครั้งนี้นะครับสำหรับสุพรรณนี่ ถือว่า มีการป้องกันที่ดีเลยนะครับ ดูแค่นี้นะครับดูเครื่องสูบน้ำเขานะครับ เดี๋ยวไปเดินเดี๋ยวขึ้นไปชมบนสะพานอาชาสีหมอกดีกว่านะครับ ทางขึ้นนะครับค่อนข้างจะ ชันทีเดียว แต่ก็ไม่ได้สูงมากอะไรครับ สมัยก่อนอยู่กรุงเทพ จะเป็นลักษณะโครงสร้างเดียวกับ สะพานสาทรนะครับ สะพานสาทรจะคล้ายๆกัน มาดู คืนนี้น่าจะทั้งคืนแล้วครับ ก็เฝ้าระวังไว้ในพื้นที่เสี่ยงนะครับสำหรับ พื้นที่เสี่ยงภัยอุทกภัยนะครับดูนะครับ ก็ไม่ใช่เล่นๆนะครับ ฝั่งนู้นก็มืดมากนะครับแต่ว่าที่มองไป จากโทรศัพท์แล้วดู สว่างเพราะว่ามันมีไฟแค่นั้นเองครับ นี่นะครับ แม่น้ำท่าจีนครับ ฝั่งโน้นจะเป็นตลาดสดตลาดทรัพย์สิน โน้นจะเป็นสะพานข้ามไป ฝั่ง เทคนิคสุพรรณนะครับ ก็น้ำก็ยังไม่เยอะครับ ถือว่าไม่เยอะยังเหลืออีกเยอะ ยังรับได้พอสมควรครับ ขึ้นมาดูสะพานกันแล้วกันสะพานอาชาสีหมอกครับ นี่นะครับ ถือว่าวันนี้พามาดูวิวก็แล้ว <laughs> โดยทั่วนะครับของสุพรรณบุรี อันนี้จะเป็นโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช ก็ถือว่าเป็นโรงพยาบาลใหญ่เลยนะครับ ในภาคกลางที่หนึ่งครับ สะพาน อาชาสีหมอกนะครับ มาดูฝั่งนู้นนะครับ สะพานอาชาสีหมอกนะครับ จะมีเครื่องก็ ทางเทศบาลเมืองก็จะมีเครื่องสูบน้ำแบบนี้นะครับ เครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่แบบนี้ผม ไม่ทราบขนาดนะครับ เรียงรายกันไปเป็นระยะ ใน แม่น้ำท่าจีนน่าจะยาวน่าจะทั้งสองฝากฝั่งทางนี้ แล้วก็ทางด้านนี้ก็น่าจะมีนะครับ ต้องบอกว่าดีเลยนะครับ ก็เดี๋ยว จากคลิปนี้เดี๋ยว ไปต่อทางฝั่ง ทาง ตรงข้ามวัดชัยนาวาสดู ว่า เป็นยังไงบ้างก็ถือว่าพาไปชมวิวก็แล้วกันครับ นี่ครับ ได้ยินเสียงน้ำ จากท่อระบายน้ำตัวเมืองนะครับ ไม่กล้าไปส่องครับเดี๋ยวร่วง โอเคครับ นี่ครับ จะเห็นขนาดท่ออยู่นะครับ ถือว่าใหญ่เลย โอเคครับ เดี๋ยวไป ดูฝั่งนู้นบ้าง